อ่านพระวินัยปิฎกคัมภีร์ที่สี่จุลวรรคเล่มสองว่าด้วยการงดปาฏิโมกข์เกี่ยวกับอาจารวิบัติเป็นต้น การที่เจ็ดสิบเจ็ดคัมภีร์จุลวรรคว่าด้วยการงดปาฏิโมกข์เกี่ยวกับอาจารวิบัติเป็นต้น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะกตังอาจารวิปัตติยาหิทะสุตะปริสังกิโตโหติ อิทาปนะภิกขเวภิกขุเยหิอาการเรหิเยหิสิงเคหิเยหินิมิตเตหิ อาจารวิปัตติยาหิทะสุตะปริสังกิโตโหติติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงการงดปาฏิโมกข์เกี่ยวกับอาจารวิบัติและทิฏฐิวิบัติ และการถือเอาด้วยตนในคัมภีร์จุลวรรคสืบต่อไป เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตลอดกาลนาน ตอนบาลีดำเนินความตามวาระพระบาลีที่ได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนานั้นว่า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่าอย่างไรจึงชื่อว่า ภิกษุผู้ถูก ผู้ถูกได้เห็นได้ยินได้รังเกียจด้วยอาจารวิบัติ อย่างนี้คือภิกษุผู้ถูกได้เห็นได้ยินได้รังเกียจในทางอาจารวิบัติด้วยอาการเหล่าใด ด้วยเพศเหล่าใดด้วยเครื่องหมายเหล่าใดภิกษุก็เห็นภิกษุผู้ถูกได้เห็น ได้ยินได้รังเกียจในทางอาจารวิบัติด้วยอาการเหล่านั้น ด้วยเพศเหล่านั้นด้วยเครื่องหมายเหล่านั้นก็ดีภิกษุไม่ได้เห็นภิกษุผู้ถูกได้เห็นได้ยินได้รังเกียจ ในทางอาจารวิบัติเลย ก็แต่ว่าภิกษุอื่นบอกแก่ภิกษุด้วยกันว่าภิกษุผู้มีชื่อ อย่างนี้มีผู้ได้เห็นได้ยินได้รังเกียจในทางอาจารวิบัติดังนี้ก็มี ภิกษุไม่ได้เห็นภิกษุซึ่งมีผู้ได้เห็นได้ยินได้รังเกียจในทางอาจารวิบัติเลย ทั้งไม่มีภิกษุอื่นบอกแก่เพื่อนภิกษุด้วยกันว่า ภิกษุผู้มีชื่ออย่างนี้ผู้ได้เห็น ได้ยินได้รังเกียจในทางอาจารวิบัติก็แต่ว่าภิกษุนั้นต้องบอกแก่ภิกษุด้วยกันว่าข้าพเจ้ามีผู้ได้เห็นได้ยินได้รังเกียจในทางอาจารวิบัติดังนี้ก็ดีเมื่อภิกษุจำนงก็ควรพูดขึ้นในท่ามกลางสงฆ์ในที่พร้อมหน้าบุคคลนั้น ในวันอุโบสถสิบสี่ค่ำหรือสิบห้าค่ำด้วยการได้เห็นด้วยการได้ยิน ด้วยการได้รังเกียจนั้นว่าขอสงฆ์จงฟังถ้อยคำของข้าพเจ้าภิกษุผู้มีชื่ออย่างนี้มีผู้ใดเห็นได้ยินได้รังเกียจในทางอาจารวิบัติข้าพเจ้าของดปาฏิโมกข์นั้นไว้ไม่ควรสวดปาฏิโมกข์พร้อมหน้าเขาดังนี้เท่านี้ก็เป็นการงดปาฏิโมกข์ที่ชอบธรรมแล้ว อย่างไรชื่อว่าจึงชื่อว่า มีผู้ใดเห็นได้ยินได้รังเกียจในทางอาจารวิบัติ อย่างนี้คือมีผู้ใดเห็นได้ยินได้รังเกียจภิกษุในทางทิฏฐิวิบัติด้วยอาการเหล่าใด ด้วยเพศเหล่าใดด้วยเครื่องหมายเหล่าใดภิกษุได้เห็นภิกษุซึ่งมีผู้ใดเห็นได้ยินได้รังเกียจในทางทิฏฐิวิบัติด้วยอาการเหล่านี้ด้วยเพศเหล่านี้ด้วยเครื่องหมายเหล่านี้ก็ดีไม่มีภิกษุได้เห็นภิกษุซึ่งมีผู้ได้เห็นได้ยินได้รังเกียจในทางอาจารวิบัติเลย ก็แต่ว่าภิกษุอื่นบอกภิกษุด้วยกันว่าภิกษุผู้มีชื่ออย่างนี้มีผู้ได้เห็นได้ยินได้รังเกียจในทางอาจารวิบัติดังนี้ก็ดี ภิกษุไม่ได้เห็นภิกษุซึ่งมีผู้ได้เห็นได้ยินได้รังเกียจในทางทิฏฐิวิบัติเลย ทั้งภิกษุอื่นก็ไม่ได้บอกแก่เพื่อนภิกษุด้วยกันว่าภิกษุผู้มีชื่ออย่างนี้ผู้ใดเห็นได้ยินได้รังเกียจในทางอาจารวิบัติ ก็แต่ว่าภิกษุนั้นบอกแก่ภิกษุด้วยกันว่าผู้มีผู้ใดเห็นได้ยินได้รังเกียจข้าพเจ้าในทางทิฏฐิวิบัติดังนี้ก็ดี เมื่อภิกษุจำนงก็พูดขึ้นในท่ามกลางสงฆ์ได้ในที่ต่อหน้าบุคคลเช่นนั้นในวันอุโบสถสิบสี่ค่ำหรือสิบห้าค่ำด้วยการได้เห็นนั้น ด้วยการได้ยินนั้นด้วยการได้รังเกียจนั้นว่าขอสงฆ์จงฟังถ้อยคำของข้าพเจ้า บุคคลผู้มีชื่ออย่างนี้มีผู้ใดเห็นได้ยินได้รังเกียจในทางทิฏฐิวิบัติข้าพเจ้าของดปาฏิโมกข์ของเขา ไม่ต้องสวดปาฏิโมกข์ในที่พร้อมหน้าเขาเท่านี้ก็เป็นการงดปาฏิโมกข์อันชอบธรรมแล้ว การงดปาฏิโมกข์อันชอบธรรมซึ่งมีอยู่สิบอย่างดังที่แสดงมาแล้วในกาลก่อนๆจนถึงกาลนี้ จบปฐมภาปฐมวาภานวานเพียงเท่านี้ ต่อนนี้ไปว่าด้วยการถือเอาด้วยตนสืบต่อไปกล่าวคือมีเนื้อความตามพระบาลีว่า พระอุบาลีเถระเจ้าได้เข้าไปเฝ้าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าถวายบังคมแล้วก็นั่งลงในที่สมควรแห่งหนึ่ง พระอุบาลีนั่งลงในที่สมควรแก่ตนแล้วจึงกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าภิกษุผู้ประสงค์จะถือเอาซึ่งการถือเอาด้วยตนควรถือเอาซึ่งการถือเอาด้วยตน อันเป็นอันประกอบด้วยองค์อย่างไรพระเจ้าข้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าดูก่อนอุบาลีภิกษุผู้ประสงค์จะถือเอาซึ่งการถือเอาด้วยตน ควรถือเอาซึ่งการถือเอาด้วยตนอันประกอบด้วยองค์ห้าดูก่อนอุบาลี ภิกษุผู้ประสงค์จะถือเอาซึ่งการถือเอาด้วยตนต้องพิจารณาว่าการประสงค์จะถือเอาซึ่งการถือเอาด้วยตนนี้ในเวลาใด เวลานั้นเป็นเวลาสมควรถือเอาด้วยการถือเอาด้วยตนนี้หรือไม่ ถ้าเมื่อภิกษุพิจารณาแล้วรู้ว่า ไม่ใช่เวลาจะถือเอาซึ่งการถือเอาด้วยตนนี้ไม่เป็นเวลาที่จะถือเอาซึ่งการถือเอาด้วยตนดังนี้ภิกษุนั้นต้องพิจารณาให้ยิ่งขึ้นไปว่าเราประสงค์จะถือเอา ด้วยการถือเอาซึ่งตนนี้อันใด การถือเอาด้วยตนนี้เป็นของจริงหรือไม่จริงถ้าภิกษุพิจารณาเห็นว่าการถือเอาด้วยตนนี้ไม่ใช่ของจริง ไม่เป็นของจริงถ้าไม่ควรถือเอาก็ไม่ควรถือเอาซึ่งการถือเอาด้วยตนนั้น ถ้าเมื่อภิกษุพิจารณารู้ว่าการถือเอาด้วยตนนั้นตนนี้เป็นของจริงไม่ใช่ของไม่จริง ภิกษุนั้นต้องพิจารณาให้ยิ่งขึ้นไปว่าเราประสงค์จะถือเอาซึ่งการถือเอาด้วยตนนี้อันใด การถือเอาด้วยตนนี้ประกอบด้วยประโยชน์หรือไม่ถ้าเมื่อภิกษุพิจารณารู้ว่าการถือ ซึ่งอธิกรณ์ด้วยตนนี้ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่ใช่ประกอบด้วยประโยชน์ก็ไม่ควรถือเอาอธิกรณ์นั้นด้วยตน ถ้าเมื่อภิกษุพิจารณารู้อีกว่าการถือเอาอธิกรณ์นี้ด้วยตนนี้ประกอบด้วยประโยชน์ไม่ใช่ประกอบด้วยสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ ภิกษุนั้นต้องพิจารณาให้ยิ่งขึ้นไปว่าเมื่อเราถือเอาอธิกรณ์นี้ด้วยตนเราจะได้ เราจะได้ภิกษุทั้งหลายที่เป็นเพื่อนเห็นเพื่อนกินเป็นฝักฝ่ายโดยธรรมวินัยหรือไม่ ถ้าเมื่อภิกษุพิจารณารู้ว่าเมื่อเราถือเอาอธิกรณ์ด้วยตนนี้เราจะไม่ได้ภิกษุทั้งหลายซึ่งเป็นเพื่อนเห็นเพื่อนกิน เข้าเป็นพวกโดยธรรมวินัยก็ไม่ควรถือเอาอธิกรณ์นี้ด้วยตนถ้าเมื่อภิกษุพิจารณาอีกรู้ว่า เมื่อเราถือเอาอธิกรณ์ด้วยตนเราจะได้ภิกษุทั้งหลายที่เป็นเพื่อนเห็นเพื่อนกินเข้าเป็นพวกในธรรมวินัย เข้าเป็นพวกโดยธรรมวินัยภิกษุนั้นก็ควรพิจารณาให้ยิ่งขึ้นไปว่า เมื่อเราถือเอาอธิกรณ์นี้ด้วยตนความผิดใจกันความทะเลาะกันความถือผิดกันความโต้เถียงกันความแตกแห่งสงฆ์ความร้าวแห่งสงฆ์ความตั้งลงต่างกันแห่งสงฆ์ เหตุอันต่างกันแห่งสงฆ์จะมีแก่สงฆ์เพราะ สิ่งนี้เป็นต้นเหตุหรือไม่ ถ้าเมื่อภิกษุพิจารณารู้ว่าเมื่อเราถือเอาอธิกรณ์นี้ด้วยตนความบาดหมางกันความทะเลาะกันความผิดกันความเถียงกันความแตกแห่งสงฆ์ความร้าวแห่งสงฆ์ความตั้งลงแห่งต่างแห่งสงฆ์เหตุต่างกะต่างกัน แห่งสงฆ์ ซึ่งมีเรื่องนี้เป็นต้นเหตุจะมีขึ้นแก่สงฆ์ดังนี้ก็ไม่ควรถือเอาอธิกรณ์นี้ด้วยตน ก็ถ้าเมื่อภิกษุพิจารณารู้ว่าเมื่อเราถือเอาอธิกรณ์นี้ด้วยตนความบาดหมางกันความทะเลาะกันความผิดกันความเถียงกันความแตกแห่งสงฆ์ความร้าวแห่งสงฆ์ความตั้งลงต่างกันแห่งสงฆ์เหตุต่างกันแห่งสงฆ์ซึ่งมีเรื่องนี้เป็นต้นเหตุจะมีขึ้นแก่สงฆ์ ดังนี้ก็ควรถือเอาอธิกรณ์นี้ด้วยตน ดูก่อนอุบาลีการถือเอาอธิกรณ์เอาอธิกรณ์ด้วยตนเองซึ่งจะไม่ทำให้เสียใจในภายหลังย่อมประกอบด้วยองค์แปดอย่างนี้แลดังนี้ของดเนื้อความในพระบาลีไว้เพียงเท่านี้ ตอนอรรถกถาตอนนี้ไปเป็นเนื้อความในอรรถกถาว่าคำว่าประสงค์จะถือเอาซึ่งการถือเอาด้วยตนนั้น มีคำอธิบายว่าภิกษุผู้ประสงค์จะทำให้ศาสนาบริสุทธิ์ถือเอาอธิกรณ์ได้ด้วยตน อธิกรณ์นั้นเรียกว่าการถือเอาด้วยตนในคำว่าไม่ใช่เวลาถือเอาซึ่งการถือเอาด้วยตนนี้ คือเห็นว่าเวลานี้ไม่ใช่เวลาที่สมควรเป็นเวลาที่วิปริตและมีราชภัยโจรภัยทุกขีพิกภัย ทุพพิกภัยหรือฤดูฝนดังนี้ คำว่าการถือเอาด้วยตนนี้เป็นของไม่จริงนั้นคือการถือเอาด้วยตนนี้เป็นของไม่มีอยู่จริง สิ่งที่ไม่ใช่ธรรมเราถือว่าเป็นธรรมสิ่งที่เป็นธรรมเราถือว่าไม่เป็นธรรม สิ่งที่ไม่เป็นวินัยเราถือว่าเป็นวินัยสิ่งที่เป็นวินัยเราถือว่าไม่ใช่วินัยผู้ทุศีลเราถือว่าผู้มีศีล ส่วนผู้มีศีลเราถือว่าผู้ทุศีลดังนี้ส่วนการถือเอาด้วยตนที่เป็นจริงนั้น ควรทราบด้วยข้อความที่ตรงกันข้ามในคำว่าการถือเอาซึ่งอธิกรณ์ด้วยตนนี้ประกอบด้วยสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์นั้น คือการถือเอาอธิกรณ์ด้วยตนอันใดเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ชีวิตหรือว่าเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่พรหมจรรย์ การถือเอาอธิกรณ์ด้วยตนนี้เป็นการประกอบด้วยสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ส่วนการถือเอาอธิกรณ์ที่ตรงกันข้ามกับที่กล่าวแล้วนี้ชื่อว่าประกอบด้วยประโยชน์ คำว่าเราจักไม่ได้ภิกษุทั้งหลายซึ่งเป็นเพื่อนเห็นเพื่อนกินกัน หมายความว่าบางคราวไม่อาจได้ภิกษุทั้งหลายซึ่งเป็นผู้ช่วยเหลือตนในคราวมีภัยต่างๆมีราชภัยเป็นต้นคำที่ว่าเราจะได้ภิกษุทั้งหลายซึ่งเป็นเพื่อนเห็นเพื่อนกินเข้าเป็นพวกนั้น หมายความว่าบางคราวอาจได้ภิกษุเช่นนั้นในคราวที่ปลอดภัยดีมีข้าวปลาอาหารบริบูรณ์เป็นต้น คำว่าความบาดหมางซึ่งมีเรื่องนั้นเป็นต้นเหตุจะมีแก่สงฆ์นั้นคือความบาดหมางความทะเลาะความผิดเถียงความแตกแห่งสงฆ์จะมีขึ้นเหมือนคราวเกิดเรื่องที่เมืองโกสัมพีคำว่าจักไม่ทำให้เกิดความเสียใจในภายหลังนั้นคือ จักไม่ทำให้เกิดความเสียใจในเมื่อระลึกถึงในภายหลังแก่พระมหากัสสปะเถระเจ้า ซึ่งข่มขีสุภัททภิกษุซึ่งบวชเป็นภายหลังซึ่งบวชเมื่อภายแก่แล้วทำสังคายนาครั้งแรก แก่พระยสะเถระเจ้าผู้ข่มขีอธิกรณ์มีวัตถุสิบ ข่มขีภิกษุหนึ่งหมื่นแล้วทำสังคายนาครั้งที่สองและแก่พระโมคคัลลีบุตรติสะเถระเจ้าผู้ข่มขีภิกษุหกหมื่น แล้วทำสังคายนาครั้งที่สามมีแต่ทำให้พระศาสนาเจริญรุ่งเรือง เหมือนพระจันทร์พระอาทิตย์ปราศจากเมฆหมอกฉะนั้นดังนี้ตอนฎีกา ในฎีกาว่าอธิกรณ์ที่ควรถือเอาด้วยตนเพื่อโจทย์ผู้อื่นเรียกว่าการถือเอาด้วยตน เพราะฉะนั้นในอรรถกถาจึงว่าภิกษุผู้ประสงค์จะทำศาสนาให้บริสุทธิ์ดังนี้เป็นต้นสิ้นเนื้อความในพระวินัยการนี้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้